สามปีผู้ชมสามปีที่แล้วนะครับมีช่างปากแจ๋วคนหนึ่งสบประมาทบ่อนี้บอกว่าบ่อนี้บ่อทำเองบ่อนี้งบถูกๆบ่อนี้ไม่มีทางที่น้ำจะใสเด็ดขาด อ่ะผมถามอย่างนี้แบบนี้ใสไหม แบบนี้เรียกว่าใสได้บ่ ใสบ่จ้า
Wow.
ไม่จบ ต่อให้น้ำใสนะ ใช้ไปแป๊บๆเนี่ยบ่อก็แตกก็ร้าวก็ระเบิดก็รั่วก็ซึมแป๊บๆเนี่ย แป๊บกี่ปี บ่อเนี้ยสามปี สามปียังไม่เจอรั่วเจอซึมเจอแตกร้าว แม้แต่ครั้งเดียว ไม่จบ ต่อให้ไม่รั่วต่อให้ไม่ซึมต่อให้ไม่แตกร้าว ก็ไม่มีทางที่จะเลี้ยงปลาให้โตได้หรอกแล้วปลาไทยไซส์หกสิบบวกในบ่อเนี่ย มันยังไม่โตหรอกกับพ่อใดมั้งพ่อบ้านแบบคุณอ่ะวางระบบบ่อไม่เป็นเวลาล้างกรองเนี่ย เหนื่อยแน่นอน ผมเหนื่อยเหรอปั๊มน้ำตัวเดิมผมวางแผนให้สามารถใช้ล้างกรองได้ด้วยในตัวผมเหนื่อยตอนไหน ผมก็ไม่ใช่ช่างผมก็แค่พ่อธรรมดาคนหนึ่งที่ลูกมาบอกว่าพ่อครับอยากมีบ่อปลาครับทำให้หน่อยครับเราจะตัดสินอะไรอ่ะเราควรตัดสิน จากผลลัพธ์ และต้องเป็นผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วในระยะยาวเว้ย การที่คุณจะตัดสินอะไรจากสิ่งที่คุณมองเห็นแป๊บหนึ่งอ่ะ ไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักจริงๆกับแค่บ่อบ้านๆบ่อหนึ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่เจ้าของบ้านจะสร้างบ่อเองคุณคิดไปเองหรือเปล่าว่าจะมีคนจ้างคุณน้อยลงอ่ะถ้าคุณมีฝีมือนะจะมีอีกกี่สิบคลิปที่สอนทำบ่อปลาคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเลยอคติส่วนตัวล้วนๆประมาณมันใส่นั่นแหละบักตาตีบนี่มันมาสอนสร้างบ่อปลาแล้วข่อยสิเดือดร้อนบ่เจ้าไม่เดือดร้อนหรอกถ้าเจ้าเก่งจริงอ่ะใครที่ทำเองไหวก็ทำเองไปใครที่ต้องการประสบการณ์จากช่างมืออาชีพเขาก็จ้างช่างตันละหมื่น มันไม่ได้แปลก ฝากถึงเจ้าของบ้านที่กำลังหาช่างในการทำบ่อปลานะถ้าเกิดคุณทำงานหนักไม่ไหวคุณมือเป็นแผลไม่ได้การจ้างช่างเนี่ยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นะคุณผู้ชมจ้างได้เขาก็จ้างกันทั่วไปตันละหมื่น แค่เช็คนิดนึงผลงานเก่าของช่างเนี่ยฝีมือดีไหม มีการหลบหนีงานหรือเปล่า มีการทิ้งงานไปไหนไหม เช็คในกลุ่มก็ได้ กลุ่ม Facebook เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะนะครับ สอง คนที่กำลังจะสร้างบ่อโดยที่จ้างช่างรายวัน อันนี้คิดดีๆก่อน คิดดีๆก่อน การที่คุณจ้างช่างรายวันมาเนี่ยไม่เหมาะกับการทำบ่อปลา เพราะว่าบ่อปลาเนี่ยเราต้องก่ออิฐหงายขึ้น กรอปูนลงไปแต่ละช่องแล้วรอให้ปูนในช่องนั้นมันแห้ง ช่างเขาไม่รอหรอกผู้ชม ช่างก่อสร้างรายวัน เขาไม่มีทางจะรออะไรแบบนี้หรอก นอกจากคุณจะ confirm กับเขาดีๆว่า ช่างต้องรับประกันนะว่าช่างจะทนได้กับงานที่ช้างานที่ละเอียด มันฝ่าวบ่ได้เลยผู้ชม มันลัดขั้นตอนไม่ได้ด้วย คุณจะต้องฉาบภายในก่อนเท่านั้น ค่อยกั้นกรอง ช่างก็จะบอกว่า เอ้ยกั้นกั้นไปเลย กั้นกั้นไปเลยแล้วค่อยมาฉาบทีหลัง รั่วมา ก็เราเนี่ยเราที่เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละเดือดร้อน ทางเลือกสุดท้ายก็คือทำเองสิ ฉันไม่ได้รีบร้อนไปไหน ฉันขอทำเอง ฉันศึกษาจาก YouTube เดี๋ยวนี้มันมีช่องเยอะแยะที่สอนทำ แบบผมก็มีแจกให้ คลิปสอนผมก็มี วิธีผสมปูนมันก็อยู่ข้างถุงปูนทุกถุงอยู่แล้วอะไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย วัสดุก่อสร้างมันแพงขึ้นก็จริง บ่อเนี้ยตอนนั้นมันสร้าง เจ็ดพันห้าร้อย ก็จริง ตอนนี้มันอาจจะหมื่นนึง ใครจะไปรู้ แต่ถามว่าหมื่นนึงได้บ่อเก้าตัน ถ้าเกิดคุณไปจ้างตันละหมื่นคุณก็เสียเงินเก้าหมื่นอะ หมื่นหนึ่งกับเก้าหมื่นอะ ใจเย็นได้ทำงานหนักได้ สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ เฮ้ยผู้หญิงยังทำได้เลยผู้ชม ถ้าผู้หญิงทำได้ คุณก็ทำได้ปะผมก็ไม่ใช่ช่าง ผมก็แค่พ่อธรรมดาคนหนึ่งที่ลูกมาบอกว่า พ่อครับ อยากมีบ่อปลาครับทำให้หน่อยครับ อยากดูคลิปวิธีทำอยากได้แบบบ่อ อยากศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม ข้างล่างเลย ข้างล่างที่คอมเมนต์ปักหมุด แต่อย่าเพิ่งกด คนเก่งนะมีเยอะ คนเก่งหลังคีย์บอร์ดก็เยอะ แต่คนที่ไม่เก่งแล้วอุตส่าห์ ถ่ายคลิปเห็นหน้าตัวเองมาให้ความรู้คุณเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนเลย นอกจากแค่ผู้ชม กดไลค์เห็นนะกดไลค์เห็นจึกหนึ่งจึกเดียว แค่นี้ชื่นใจ มีอะไรอยากคุยกัน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ไปแล้วผู้ชม สวัสดีเด้อ เด้อเจอเด้อบ๊ายบาย